จำลายมือนี้ได้ คุณแม่ที่ให้บ้องข้าวหลามเมื่อกี้ จำได้ใช่ไหม ขอ7เพลงมั้งเนี่ย5เพลง5เพลง7เพลงวัดสุนลดแล้วเหลือ5เพลงโอ้ย นี่ขนาดลดแล้วนะขอบคุณครับ มีคู่แข่งด้วยอ่ะ ล่องเรือหารักแทนความคิดถึงตอไม้ที่ตายแล้วพิษรักพิษณุโลกเฝ้ารักเฝ้ารอ ให้เพลงเดียวเอาเพลง พิษรักพิษณุโลกดีกว่า หรือเอาอะไรดีแม่ เอาเถอะเอาเลยเอาเถอะโอเคโอเคขอบคุณก็ไม่ให้ตามใจครับพิษรักพิษณุโลก ชะแงเกอชะเง้อคอยชะมอยมองโอ้ น้องคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า โอ้ละเนอ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรักเรา กลับไปให้เขา นินทา ให้เหรอ โออิชิไม่จริงอะตาแกแดงก่ำแล้วแก ขอจองเป็นแรงใจแม่แป๊ดเอาอย่างนะ ขอให้เพิ่มด้วยโอ้ยกราบพระคุณคุณแม่มากครับ ใจปั้มเหลือเกินผู้หญิงคนนี้ ขอบคุณครับตายแล้วให้เราไม่คืนนะไม่เอาคืนนะ ยังไงทำอะไรผิดใจก็ไม่ต้องทวงตังคืนนะ ขอบคุณครับ อ่ะมาขอบคุณครับคุณแม่ครับถ่ายรูปสักนิดหนึ่งแล้วก็เพลงสุดท้ายที่เขาขอมาคือขอจองเป็นแรงใจ ขอ จองคนดีอย่างน้องไว้เป็นแรงใจ จะทำให้เธอเห็นค่าให้ได้ฝันที่อยู่ไกลจะสู้ให้เธอ ไหนๆชาตินี้เกิดมาทั้งที่ก็ได้รักเธอจะก้าวสู่วันมีกันเสมอวันที่ใจเธอ มอบหวังให้ว่า ครับ นานเท่าไหร่ก็รอของแม่ป้อมนี่จะต้องมาช้ากว่าจากบ้านเขาเนี่ยแม่ป้อมเนี่ย เธอสั่งให้รอฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย พอ หลายคนถามว่าแม่ป้อมคือใครทำไมเลยอั้นบ่นอย่างนี้เป็นป้ามาเพื่อมาเกิดเกล้าผมเองฮะ นะครับ บอกให้ร้องยาวๆไม่เอาไม่ฟังไม่ฟัง เป็นป้าฟังแม่ฟังแม่แต่ไม่ฟังป้า ครับผม รักเก่าข้างกองฟางดีกว่าครับนะก่อนที่มีปัญหากับญาติครอบครัว